ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Ace of Wands Queen of Cups Six of Wands พลังงานความรักของคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ความรักของคุณให้อยู่หมัดได้อยู่เสมอค่ะ คนรักของคุณนะคะ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนหลายบุคลิกนะคะ บางครั้งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีเมตตาต่อคนอื่นอยู่เสมอนะคะ บางครั้งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ร้อนแรง เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ คุณสามารถที่จะดึงดูดให้ตัวเขานะคะ กลับมาหาคุณได้อยู่เสมอนะคะ Nine of Swords Seven of Swords Nine of Wands บางครั้งคนรักของคุณ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มีความทุกข์ใจ มีความกังวลใจบ้างหลายครั้งนะคะ แต่คุณก็จะไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นสิ่งที่ toxic ในตัวคุณค่ะ คุณจะพยายามเก็บความลับเหล่านี้ สิ่งที่ไม่ดีในตัวเขานะคะ คุณจะไม่ไปเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่ไปเล่าให้คนรอบข้างฟังค่ะ คุณจะพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเอง ทำให้ตัวเองรีแลกซ์มากที่สุดค่ะ เพราะคุณมองว่าทุกอย่างมันสามารถผ่านไปได้ คุณจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันยืนยาวต่อไปได้ Queen of Wands The Emperor Nine of Cups ซึ่งจากสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดนี้นะคะ มันทำให้คนรักของคุณจากคนที่เอาแต่ใจค่ะ จากคนที่อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิมานะสูงนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะครอบครองหัวใจของเขาได้นะคะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณค่ะ ณ ตอนนี้เขากำลังรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่ความรักดีๆนะคะ